แล้วอย่างที่บอกว่าอุปกรณ์อันนี้คือเราจริงๆเราไม่จำเป็นต้องใช้อันนี้ก็ได้นะคะอะไรก็ได้อย่างนี้เราจะใช้ช้อนแล้วกันนะ ถ้าเกิดว่า ใครมีอะไรก็หยิบขึ้นมาใช้ได้นะคะ เริ่มจากการกัวชาหน้าก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะการกัวชาหน้านะคะทิศทางในการกัวซานะคะจากจุดแรกนะคะจุดแรก เราแบ่งใบหน้าอย่างนี้นะคะ <laughs> มีส่วน midline <laughs> ลากลงมาจากหน้าผากมาถึงคางเนี่ย midline นะคะ จากหว่างคิ้วขึ้นไปหน้าผากเนี่ยเราลากขึ้นลากขึ้นนะคะ ลากขึ้นลากขึ้นก่อน <laughs> ง่วงนอนกันพวกเราง่วงนอนกันก่อน
ยังปรับเวลาได้ไม่ค่อยดี ถึงเวลานอนแล้ว
ส่วนที่หนึ่งลากขึ้นก่อน
นะคะ โอเค
<laughs> จากหว่างคิ้วขึ้นมาศีรษะเนี่ยลากขึ้นนะฮะลากขึ้นแล้วเสร็จแล้ว หลังจากนั้นจากเส้นกลางเนี่ยลากออกซ้ายและขวาไปเลยนะคะนี้แต่ละด้านเนี่ย สมมติว่าเราลากขึ้นจากหว่างคิ้วขึ้นมาไรผมด้านบนเนี่ยลากขึ้นสัก 20-30 รอบก็ได้นะคะแล้วเราก็มาลากจากกึ่งกลางมา ขอบผมด้านซ้ายตรงนี้อีกสักประมาณ 20-30 รอบได้เช่นกันนะคะ ค่ะ ถ้าเราใช้นิ้วนะคะ เราจะทำได้แบบนี้ค่ะ เนี่ยใช้นิ้วสลับกัน
หน้านะคะเหมือนนวดหน้าค่ะ
เหมือนนวดหน้าค่ะ ในเชิงสมาธิสะสมในร่างกายเนี่ยนะส่วนมากจะสะสมที่ด้านซ้ายมากกว่าขวาแต่ถ้าเรารู้สึกไม่สบายที่ด้านขวาก็ให้ทำการระบายพิษที่ด้านขวาของร่างกายก่อนก็ได้นะคะแต่โดยทั่วไปจะเป็นที่เราจะเริ่มที่ข้างซ้ายกันแล้วก็เปลี่ยนซีกมา เวลาตัวเองง่วงนอนก็ใช้แบบนี้บ่อยบ่อยครั้งนะคะ นะคะ การลงน้ำหนักในเรื่องจึงจะเรียกว่ามีประสิทธิภาพนะคะค่ะในช่วงหว่างคิ้วตรงนี้มันเป็นขอบกระดูกค่ะเราเน้นน้ำหนักลงไปเลยค่ะอย่างที่บอกนะตรงไหนที่เลือดผ่านไม่ค่อยดีนะคะแล้วตรงไหนที่เป็นขอบกระดูกหรือร่องกล้ามเนื้อเนี่ยเราต้องเน้นเป็นพิเศษนะคะ เนี่ยจากกึ่งกลางเนี่ยออกมานี่ตรงใต้ตาเราก็ลากออกอย่างนี้เช่นกันนะคะลากออกเช่นกัน ลองโหนกแก้มลากออกลากออกตรงเนี้ยจากใต้จมูกนี้ก็ลากออก ปากนี้ก็ลากออกนะคะ20 หรือ 30 ครั้งหรือเท่าที่เรารู้สึกสบายนะคะ อันนี้ใช้ได้ทั้งวัสดุหรือนิ้วมือเปล่าๆของตัวเองแล้วตรงเส้น midline ตรงเนี้ยเมื่อกี้เราลากขึ้นแล้วแล้วจากหว่างคิ้วลงมาร่องจมูกนี้เราลากลงนะคะ ค่ะ ใต้คางทำแบบนี้เลยค่ะนะคะ <laughs> รู้สึกว่าท่านผู้หญิงทำได้คล่องมือมาก <laughs> ถ้าเปรียบเทียบกับท่านผู้ชายแต่ทำแล้วเราจะมีความสุขนะคะแล้วก็สบายๆนะคะแล้วเน้นอีกอันหนึ่งขอบกระดูกเราเน้นใช่ไหมคะตรงใต้คางเนี่ยใครลิ้นกระด้างคางแข็งนี่ค่ะนิ้วโป้ง2นิ้วกดไปที่ขอบขากรรไกรล่างแล้วก็ลากไปตามขากรรไกรจนไปถึงข้างใบหูใต้ใบหูเราเลยนะคะ เราออกแรงที่นิ้วด้วยแล้วออกแรงเก็บคางลงมามันจะได้น้ำหนักเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะ แม้กระทั่งข้างใบหูเรายังสามารถถูๆแบบนี้เป็นการกัวชาได้อาจจะทำนิ้วคีบๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วถูทั้งด้านหน้าและด้านหลังใบหู แล้วก็ดึงหูนิดนึง ดึงออกบนข้างล่างดึงลงล่างข้างบนดึงขึ้นบนเงี้ยได้เลยนะคะ โอเค จากสองชั้นให้เป็นชั้นเดียวได้ไหม <laughs> ได้ค่ะเพราะว่าจริงๆมันกระตุ้นการเผาผลาญของร่างกายนะอะไรที่เป็นของเสียที่มันสะสมอยู่นี่มันจะช่วยให้สลายเพราะตัวเองสังเกตมีเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งเดิมน้ำหนัก เยอะ80กิโลแล้วเขาเหลือ60กิโลระหว่างที่น้ำหนักจะลด20กิโลเนี่ยเขาใช้เวลาไม่กี่เดือนนะคะประมาณ 4-5 เดือนเองเขาชอบกัวชาแถวๆที่เนี่ยเขามีไขมันหน้าท้องต้นขานี่เขาทำบ่อยๆเราก็สังเกตว่ามันน่าจะช่วยนะเพราะว่าตำราก็บอกว่าช่วงข้างนี่เรามีการเข้ากลุ่มภาคบ่ายด้วยนะคะค่ะอันนี้เราทำใบหน้าสมมติว่าเสร็จแล้วเราสาธิตกัวชาศีรษะเลยดีไหมคะค่ะ
แบ่งศีรษะเป็นระหว่างกันนะคะ อย่างนี้นะคะ ลงตรงกลางนะคะ แล้วก็เริ่มขูดนะคะ ขูดจากตรงกลางศีรษะลงมาเหมือนส้มนะคะ ขูดลงมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะค่อยๆขูดลงมา
เดี๋ยวขอเน้นจุดกลางศีรษะอีกนิดนึงค่ะ
อย่างนี้นะคะ
เน้นจุดจอมประสาทหรือกระหม่อมนะคะวัดจากยอดใบหูขึ้นไปนะคะอันนี้ก็เส้นกลางตัวด้านข้างแล้วก็ยอดใบหูของเราใช่ไหมคะ มาตรงนี้จุดตรงกลางตรงนี้ค่ะเขาเรียกว่าภาษาจีนก็คือไปหุยนะคะภาษาไทยบอกจุดจอมประสาทนะคะตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางที่เราจะเริ่มต้นทำการกัวชาศีรษะนะคะ
แล้วก็เราจะขูดลงมาเรื่อยๆนะคะ ไล่ขูดลงมา อย่างเวลาขูดนี่นะคะ ถ้าเกิดเจ็บตรงไหนแสดงว่าตรงนั้นเลือดลมมันไม่เดิน เราก็ค่อยขูดลงมา อาจจะขูดยาวๆก็ได้นะคะ หรือว่าขูดเป็น หยักๆแบบนี้นะคะ ค่อยๆไล่ขูดมานะคะ ขูดมาเสร็จขูดให้รอบศีรษะเลยนะคะ คนไหนที่มีอาการปวดศีรษะเป็นไมเกรนนะคะ จะช่วยทำให้เลือดลมมันเดินจะรู้สึกสบายขึ้นนะคะ แล้วก็ไล่ขูด
จอมประสาทออกมาเป็นจุดเริ่มต้นของรัศมีเลยค่ะแล้วก็ลากนะคะ ไปจนสุด ไรผมนะคะให้รอบศีรษะนะคะ หนักเบาขึ้นอยู่กับเจ้าตัวแบบทำแบบไหนรู้สึกสบายนะคะสำหรับการกัวชาศีรษะนี่มีตัวอย่างลมชัก
เราอาจจะช่วยใช้
ทำ
น้ำสกัดนะคะช่วย
ทุกวัน3 เดือนต่อเนื่องอาการลมชักหายนะคะเขาโทรมารายงานว่าหายนะคะ
แล้วก็หลังจากขูดแล้วใช่ไหมคะ เราจะขูดตามรอยต่อข้างล่าง ข้างนี้นะคะ ขูดไล่ไปเรื่อยๆ ตรงบริเวณตรงไหนที่ปวดศีรษะนี่ค่ะ ขูดได้นะคะ
ค่ะตรงรอยต่อของผมนะคะขูดได้เลยค่ะ ตรงนั้นก็เป็นรอยต่อของเส้นกะโหลกศีรษะเหมือนกันนะคะ
และตรงด้านหลังหูนะคะ หลังหู
หลังหูนี้เนื้อเยื่อจะอ่อนนิดนึงน้ำหนักอาจจะเบากว่าตรงอื่นนะคะ หรือเท่าที่รู้สึกสบายไม่ คิดว่าทุกท่านไม่คงทำร้ายตัวเองเนาะอย่าเอาจนเจ็บนะคะ <laughs> กัวซาสมัยก่อนเนี่ยเอาทำกันแบบแรงๆนะคะเพราะว่าอยากจะให้หายเมื่อก่อนโลกเราค่อนข้างไปทางเย็นเพราะนั้นขูดแรงได้ตอนนี้โลกเรา ร้อนแล้วเรา ทำรุนแรงเกินไปก็ไม่ดีนะคะ ค่ะเน้นที่หลังใบหูนะคะ หมายถึงข้างหลังเลยนะคะ ที่ใบหูอันนี้ก็คือที่น้องเขาสาธิตนี่ถือว่าเป็นการกัวซาแบบละเอียดนะคะ คนที่ความดันโลหิตสูงนะคะ การกัวซาบริเวณนี้ก็ค่อนข้างสำคัญนะคะ ไมเกรนนะใช้ได้นะคะ
ด้วยนะคะ
ด้านหลังใบหูด้านหน้าใบหู
เพราะว่าตรงนี้ความร้อนจะมากองอยู่ตรงบริเวณหูเยอะ บางคนจะเกิดอาการมึน เวลาขูดกัวซาแล้วอย่างบางทีง่วงๆนอนเนี่ยค่ะ ขูดไปอาจจะหายง่วงก็ได้
อ๋อมีน่าขูด
ดีไหมคะ
มีน่าขูดใหญ่ มันขูดง่วงอยู่ตลอด
หรือถ้าไม่หายง่วงก็ลุกขึ้นมาร้องเพลงแบบเมื่อกี้อาจจะหายง่วง นะคะ โอเค ขูดด้านหลังนะคะ
มีท่านใดขูดแล้วรู้สึกสะดุดสะดุดไหมคะแบบผิวศีรษะเราไม่เรียบมีไหมคะ มีไหม ไม่มีหัวเรียบกันทุกคน <laughs> หัวเรียบเนี่ยไม่ใช่ไม่มีอะไรนะรอยหยักของสมอง <laughs> คืออย่างนี้ค่ะบางคนอาจจะเจอตุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็เจอว่าอันนั้นคือภาวะร้อนจริงๆนะคะแล้วก็กัวซาไปเรื่อยๆไอ้ตุ่มๆเนี่ยจะเรียบลงนะคะอย่างน้องเอ็มอเนี่ยจะเจอปัญหาเรื่องภาวะร้อนเกินบ่อยจะมีประสบการณ์ตรงนะคะ
คือปกติจะเป็นคนปวดหัวบ่อย ที่เห็นบางทีพันผ้านี่ไม่ใช่แฟชั่นกึ่งแฟชั่นนิดนึง <laughs> หัวร้อนมากๆคือเราจะใช้ผ้านะคะชุบน้ำหรือว่าน้ำคลอโรฟิลนะคะโพกศีรษะหรือว่าใช้การกัวซาขูดช่วยด้วยนะคะ จะเป็นการระบายความร้อนได้ดี ถ้าเราไปที่ค่ายเนี่ยจะเห็นแฟชั่นเนี่ยทั้งเกือบทั้งค่ายพันศีรษะเพราะว่าอากาศที่นู่นค่อนข้างร้อนนะคะ
มีคนไม่พันอยู่คนหนึ่งค่ะคนนี้ <laughs> ไม่ค่อยร้อน
ค่ะหลังจากที่ขูดศีรษะแล้วเรามาขูดไล่ที่คอตรงบริเวณหลังหูนะคะไล่ลงมาที่คอ
นะคะ ทิศทางในการขูดนะคะถ้าท่านมีตำราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเล่มเล็กนะเทคนิค9ข้อนั้นก็มีทิศทางในการกัวซานะคะหรือหนังสือเล่มใหญ่ถอดรหัสร้อนเย็นหรือที่ชื่อมาเป็นหมอดูแลตัวเองกันเถอะในเล่มนั้นก็มีนะคะแต่จริงๆแล้วเราจะไม่ฟิกว่าต้องทางนี้ทางนั้นทางไหนที่สบายทางนั้นใช่นะคะเพราะตามคำตรัสของพระพุทธเจ้าให้เป็นผู้ทำความสบายให้แก่ตนนะคะไม่ใช่บอกอุ้ยเราสอนต้องขูดลงแล้วท่านก็ต้องลงอย่างเดียวไม่จำเป็นนะคะ
เราจะใช้อย่างที่บอกค่ะว่าตอนนี้เราจะเปลี่ยนเป็นลองใช้น้ำมันนะคะ น้ำมันกัวซาด้วยก็ได้ อันนี้จะเป็นน้ำมันทอดฤทธิ์เย็นนะคะ อันนี้ทาไว้สำหรับให้มันเร่ง
เราเอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นมาทอดเอากาก
ฤทธิ์เย็น
กรองเอากากออกไปแล้วเอาน้ำมาใช้นะคะ
ลองเปลี่ยนเป็นฝายาหม่องขูดบ้าง
การที่เราขูดให้ตัวเองเนี่ยเราจับวัสดุที่เป็นโลหะอย่างเงี้ยได้ไม่เป็นไรนะคะแต่ถ้าขูดให้คนอื่นไม่ให้ใช้วัสดุที่เป็นโลหะนะคะ เพราะความร้อนมันจะส่งผ่านโลหะมาหาเรา คนที่ไปขูดให้เขาอาจจะร้อนแทนนะคะ
อย่างบางคนคิดว่า เอ๊ะ เวลาไม่สบายขึ้นมาหาอะไรไม่เจอ เหรียญบาท เหรียญ10ก็ได้ เหรียญอะไรก็ได้ที่อยู่ในตัวนะคะ
สงสัยจะไม่มีเหรียญบาทเหรียญ10มั้งคะที่นี่ <laughs> เดี๋ยวต้องรอกลับบ้านไปหาเหรียญบาทเหรียญ10อันนี้กำลังขูดลมนะคะ อย่างคนที่มีอาการไอเยอะๆ จุดที่เน้นนั่นก็คือบริเวณต้นคอค่ะ ช่วงต่อกระดูกคอกับ บ่านะคะ ช่วงนั้นนะคะ บ่ากับกระดูกสันหลังนะคะ คอกับกระดูกสันหลังช่วงต่อตรงนั้นนะคะ ด้านนี้ แล้วก็ด้านหน้านะคะ ใต้คอหอยลงมา แล้วก็ทั่วทั้งแผงแผ่นที่คลุมพื้นที่ปอดนะคะ ถ้าอันนั้นก็คือถ้าอยากกัวซาเน้นเฉพาะพื้นที่นะคะ อันนี้เราจะเลยลงไปการ ทิศทางในการลากเรนหน้าอกดีไหมคะ ค่ะ
การขูดกัวซานี่เราสามารถขูดผ่านเสื้อผ้าก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องถอดเสื้อนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถขูดได้ข้างในเลยมันจะดี มันจะสัมผัสเนื้อได้นะคะ
ค่ะ
อันนี้ขูดตรงบริเวณส่วนของปอดนะคะ เวลาขูดก็จะขูดแบบนี้
ค่ะ ลากจากข้างลำตัวเข้ามาด้านในลำตัวนะคะ เข้ามาหากลางลำตัวนะคะ บริเวณอกนะคะ เดี๋ยว ถ้าติดอันนี้เราก็ยังมีอย่างอื่นอีกเรื่องมันจะสัมพันธ์กันไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเส้นลมปราณนะก็จะสัมพันธ์กับการกัวซานะคะ
ขูดใต้ถ้าเกิดตรงบริเวณหน้าอกของบางคน
ใต้ราวนมก็ลากเข้ามาหากลางตัวนะคะ แต่พอพ้นชายโครงไปแล้วลากไปหาที่สะดือนะคะ
คนไหนที่ปวดประจำเดือนนะคะ อย่างเมื่อเช้านี้มี ผู้เข้าอบรมปวดประจำเดือนก็แนะนำให้ขูดไปนะคะ ขูดตรงบริเวณที่ปวดเข้าตรงหาบริเวณสะดือนะคะ จะช่วยระบายความร้อนจากที่เรื่องของมดลูกนะคะ
ค่ะ เพราะสะดือนี้เป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดระบายพิษนะคะ
ขูดตามโครงกระดูก
ลืมไปแล้วต้องยืนนะ
เปลี่ยนบ้าง เปลี่ยนไม้บ้าง ขูดเข้าหาสะดือนะคะ ขูดเข้าหา
การขูดเข้าหาจุดระบายพิษนะคะ ตรงท้องเราเนี่ยถือว่าสะดือเป็นจุดระบายพิษนะคะ ลากเข้ามาหาสะดือนะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้ตรงไหนที่เราขูดเองได้อีกคะ
ส่วนที่ขูดเองได้อีกจริงๆเราขูดเองได้ทั้งตัวนะ
มือ
มือก็ได้นี่นะคะ เริ่ม
จากต้นแขนจากหัวไหล่ไปเลยค่ะ ออกไปหาปลายมือนะคะ เพราะปราณที่ไม่ดีเนี่ยจะออกทางปลายมือนะคะ ฝ่ามือและปลายนิ้วมือเป็นทั้งจุดที่รับพลังงานที่ดีแล้วก็ถ่ายเทพลังงานที่เสียนะคะนั้นเราลากออกไปหาปลายนิ้วมือก่อนเลยค่ะนะคะจากต้นแขนไปหาปลายมือนะคะ ได้ทั่วเลยค่ะแล้วใครมีปัญหาเกี่ยวกับนิ้วล็อก ข้อไม่ค่อยดีกำไม่ดีอะไรเงี้ยเน้นตรงซอกๆเลยค่ะซอกนิ้วนะคะอย่างไม้อันนี้มันเป็นร่องๆเป็นง่ามๆเนี่ยเข้าไปหนึ่งร่องเนี่ยก็ครอบคลุมพื้นที่ของสองด้านของนิ้วได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม้ไม่ได้เป็นง่ามๆอย่างนี้ไม่เป็นไรค่ะเราก็หมุนมือเอาค่ะจะได้บริหารข้ออีกด้านหนึ่งด้วยอันนี้ก็อำนวยความสะดวกขึ้นมานะคะ
จริงๆแล้วเราก็จะแบ่ง นิ้วเป็นสองส่วนนะคะเดี๋ยวเวลาเราขูดเนี่ยเราจะได้ขูดทั่วๆนะคะ ขูดตามร่องอย่างเวลาขูดไปแล้วรู้สึกสะดุดสะดุดอย่างบางคนที่จะเป็นนิ้วล็อกอะค่ะ คนที่เป็นนิ้วล็อกเนี่ยสามารถขูดได้บ่อยๆนะคะหรือว่าจะใช้วิธีการขยี้ย่านางก็ได้นะคะจะช่วยลดอาการนิ้วล็อกได้ดีนะคะ
ของคุณพี่มีกัวชาบอก <laughs> อันนี้ยิ่งดีนะคะยิ่งดีเพราะว่ามันเย็นมันจะระบายความร้อนได้ดีนะคะพอดีของพี่อันนี้เป็นหยกใช่ไหมคะค่ะอย่างวัสดุที่ทำมาจากหยกวัสดุที่เย็นน่ะจะระบายความร้อนจากผิวหนังได้ดีนะคะแต่ของพวกเราแบบพึ่งตนเราก็ใช้ไม้เราจะไม่ใช้ผลิตภัณฑ์จากสัตว์ด้วยนะคะ
บางทีเดินไปเดินมาเจอก้อนหินหยิบก้อนหินมาเป็นอาวุธในการกัวชาก็ยังได้
แขนและขาได้เหมือนกันคือลากจากส่วนบนไปออกส่วนปลายนะคะไล่ปรามที่ไม่ดีออกไปเลย บางทีตัวเองทำอย่างนี้นะมีเทคนิคไปเปิดปลายทางเอาไว้ก่อนไอ้ทาง
ก็ขูดจากด้านบนจากต้นขาลงไป
ขูดจากด้านบนลงไป
ขูดอย่างเงี้ยค่ะขูดลงไป
ที่บอกเมื่อกี้เทคนิคของตัวเอง <laughs> พอได้ยินเทคนิคการนวดบางแบบก็มีนะคะบอกไปเปิดที่ไป
เปิดก่อนก็ได้
เปิดประตูไว้ก่อนแล้วแบบเวลาจะเชิญแขกออกก็แขกเนี่ยมีทางโล่งแล้ว
เปิดไว้ก่อนเวลาขูด
เจอคุณพี่คนหนึ่งเนี่ย ทำโยคะแล้วพลิกเส้นพลิกไงไม่ทราบเดินไม่ได้โดนกัวชาที่บริเวณต้นขาไปถึงออกปลายเท้าให้เนี่ยใช้เวลาชั่วโมงกว่านะท่านก็กลับมาเดินได้เป็นปกตินะคะ
คนที่ปวดมดลูกนะคะปวดมดลูกบ่อยๆนะคะปวดหลังขูดบริเวณนี้เยอะๆนะคะตรงบริเวณตรงสามเหลี่ยมสะโพกเนี่ยค่ะ เราสามารถขูดเองได้นะคะ เพราะว่าพิษจะมาค้างอยู่ตรงจุดนี้ค่อนข้างเยอะ
ในการขูดสะโพกจุดระบายพิษอีกอันหนึ่งเมื่อกี้ข้างหน้ามันมีที่สะดือใช่ไหมที่ข้างหลังมีที่รูอะไรคะ รูก้นรูทวารนะคะลากไปหารูทวารเลยค่ะ อย่างน้องเอ็มออนเนี่ยเคยมีปัญหาเรื่องอันนี้เปิดเผยได้ใช่ไหมคะ <laughs> เป็น
ของริดสีดวงทวารแล้วก็เป็นเรื่องของ
ริดสีดวงด้วย เดาออก
มดลูกโตด้วยนะคะค่ะก็คือ
แล้วก็มดลูกโตมีปัญหาในอุ้งเชิงกรานนะคะการกัวชานี่ก็ เราไล่ออกมาทางจุดระบายพิษเลยมาตรงๆเลยนะคะที่รูทวารเลยนะคะ
ช่วยได้เยอะ
นะคะ ช่วงตั้งแต่ใต้เอวลงมาค่ะนะคะลดความไม่สบายแบบนี้มันทำได้หลายวิธีอาจจะมันก็อาจจะไปแช่สะโพกอีกก็ได้มันจะอยู่ในเทคนิคข้อต่อไปนะคะหรือกัวชาก็ได้นะคะ หรือทำแบบอื่นบางคนก็ไปโยคะการบริหารอะไรแล้วดีขึ้นก็มีนะคะ
ขูดเองได้นะคะ
อันนี้ด้านหลังสำหรับผู้ที่ข้อไหล่ไม่ติดก็ขูดเองได้นะคะที่หลังนี้เราจะมีวิธีการขูด ขั้นตอนการขูดที่หลังนะคะลากลงก่อนลากลงแล้วก็ลากขวางนะคะลากลงแล้วก็ลากขวางอันนี้ทำเองที่ทำไม่ถนัดแล้วปกติน้องเอ็มทำยังไงคะ
อ๋อก็
ลองช่วยบอกพี่น้องที
ถ้าปกติใช่ไหมคะถ้าเราไม่มีใครมาทำให้ใช่ไหมคะตรงส่วนไหนที่เราทำเองได้เราก็ทำถ้าส่วนไหนทำเองไม่ได้ใช้ผ้าขนหนูนะคะผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วก็ ถูเอาแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมีการสาธิตเรื่องนี้อีกทีหนึ่งนะคะนี่ที่ถือให้ดูก่อน นะคะ
ค่ะอย่างที่บอกอุปกรณ์ในการโคซาไม่ใช่มีแต่ของแข็งนะของนิ่มๆอย่างผ้านี่ก็ใช้ได้นะคะ แล้วตอนนี้เราจะสาธิตการโคซาหลังแบบละเอียดดีไหมคะ ขอเชิญในแบบค่ะมีท่านที่อาสาสมัครเป็นในแบบไว้ที่ติดต่อไว้ชื่อท่านอะไรนะคะชื่อคุณอะไรนะคะ
ในแบบที่ติดต่อไว้นะคะใช่
ขอคนท่านหลังที่ติดต่อไว้ <laughs> ขออนุญาตค่ะไม่เป็นไรเรายังมีโอกาสนะคะ คุณก้องนะคะคุณก้องขอเชิญพร้อมที่จะ ถอดเสื้อใช่ไหมคะ ค่ะค่ะเชิญ เดี๋ยวคำถามขอถามชื่อผู้ที่ถูกโคซาก่อนนะคะชื่ออะไรนะคะ คุณก้องยินยอมให้เราขูดหลังใช่ไหมคะ พยานนะคะเขายินยอมให้เราขูด เดี๋ยวก็ว่าเดี๋ยวแดงขึ้นมาแล้วแบบตกใจแล้วบอกเอ้ยมา เซ็นชื่อ เซ็นตั้งแต่สมัครแล้วนะคะ โอเค
อันนี้เราจะเริ่มขูดนะคะเราจะเริ่มจากข้างซ้ายเสมอนะคะเพราะว่าข้างซ้ายจะเป็นข้างของหัวใจเพราะฉะนั้นเวลาเราขูดเนี่ยเป็นการระบายความร้อนนะคะแต่ถ้าเกิดว่าข้างไหนที่ถ้าเกิดมีอาการไม่สบายข้างขวาเยอะกว่าก็สามารถขูดข้างขวาได้นะคะอันนี้ เราสามารถใช้ตั้งแต่น้ำสมุนไพรคลอโรฟิลตัวนี้ขูดก็ได้หรือว่าจะใช้เป็น น้ำมันทอดนะคะหรือน้ำสกัด หรือแม้กระทั่งน้ำเปล่านะคะหรือว่าไม่ใช้อะไรเลยก็ได้ในกรณีที่ไม่มีอะไรนะคะ ค่ะ
อย่างคุณพี่ที่มีโคซาบอร์ดที่ทำจากหยกนะคะอาจจะไม่ต้องใช้ตัวหล่อลื่นก็ได้ค่ะเพราะมันจะลื่นแล้วก็เย็นอยู่แล้วนะคะ
อันนี้นะคะเราจะเริ่มวัดออกมาประมาณจากตรงกระดูกสันหลังนะคะประมาณ1ข้อนิ้วมือนะคะแล้วก็ขูดจากข้างซ้ายนะคะ
แดงนะ
สองข้างก่อน โครงการไม่
ไม่แดงนะ
ขวดแดงสิ
เหรอ
เราจะขูดไปเรื่อยๆนะคะขูดลากยาวๆไปนะคะ
แดงนี่ยังธรรมดานะถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยพิษเยอะ
อาจจะประมาณสัก 50 ครั้งนะคะ แล้วก็น้ำหนักที่ลงนี่นะคะเราจะลงเท่าที่คนไข้
50 ครั้ง
แล้วถ้าสีดำอ่ะ
รู้สึก ไม่หนักเกินไปแล้วก็ไม่เบาเกินไปนะคะเราอาจจะคอยถามคนไข้ว่าเป็นยังไงน้ำหนักขนาดนี้หนักเกินไปหรือเปล่านะคะ
สีดำแย่เลย มะเร็ง
ตอนนี้คุณก้องรู้สึกยังไงคะ หนักไปไหมคะ
สบาย สบาย
ไม่หนักเกินนะคะแล้วยังเพิ่มน้ำหนักได้ไหมคะแรงกว่านี้ได้ไหมได้ด้วยนะคะ
นี่นะคะ
อันนี้ขึ้นอยู่กับ
เอาเลยลุย
ลุย
ความสุขสบายของคนไข้นะคะหลายท่านจะเห็นว่าเริ่มแดงแล้วใช่ไหมคะ
เออแดง
แต่ว่า ไม่ใช่ค่อยๆแดง
ถ้าสีม่วงเนี่ย
เออแดงมากแต่ว่า
ในหนังสือดูเด็ดในหนังสือเขาเขียนไว้
แล้วเราก็จะขูดไปเรื่อยๆนะคะ
นะคะ ขั้นตอนในการขูดลากลงก่อนนะข้างซ้ายแล้วก็ข้างขวา ลากลงเดี๋ยวเราเสร็จเราเดี๋ยวแต่ในแต่ละข้างเราก็จะลากขวางอีกทีนึงค่ะ
เขาจะเขียนว่าเนี่ย เขาจะเขียนว่าอยู่นั้นมีม่วงเป็นยังไงแย่
นี่เราลองเป็นน้ำสกัดบ้าง
ถ้าสีชมพูนี่ดี
นะดีอ่ะ
หรือว่าเราจะใช้น้ำสกัดก็ได้ในกรณีที่เราไม่มีน้ำคลอโรฟิลล์นะคะเรา
ถ้าสีม่วงเนี่ยโอ้โหอันตราย
สีดำไม่ดี
ไม่ได้ใช้น้ำสกัดเราอาจจะใช้เป็นน้ำเปล่าหรือว่าเป็นที่บ้าน
คุณก้องมากับใครคะ พี่ยุเหรอคะพี่ยุเชิญออกมาข้างหน้าเลยค่ะพี่ยุมาฝึกฝีมือเลยค่ะ
เดี๋ยวจะได้รู้น้ำหนัก ดีนะเนี่ยมาด้วยกันถ้าไม่งั้นกลับไปเปิดที่บ้านปุ๊บไปทำอะไรมาเนี่ย
เดี๋ยว
นะคะโอเคมีไม้ไหมฮะ ไม่มีเราใช้ช้อนก็ได้นะคะหรือใช้ฝาก็ได้นะคะเรา เดี๋ยวก็ข้างนี้เราจะใช้
ใช้ตัวหล่อลื่นก่อนนิดนึง
น้ำสกัดเดี๋ยวเราจะใช้ตัวน้ำมันช่วยด้วยนะคะ เริ่มจากการขูดตรงลงมาก่อนนะคะ
ไม่มี
โอเคใช้ช้อนนี้ก็ได้หรือใช้ไม้
เดี๋ยวท่านที่มาทราบว่าหลายท่านนี่พักเกือบทุกท่านเนี่ยห้องหนึ่งพัก4 คนใช่ไหมเดี๋ยวก็จับคู่กันทำเนาะตอนเลิกเรียน
เจ็บไปไหม อันไหนเจ็บอันไหนเจ็บ อันนี้เจ็บนะคะฟ้องกันเองนะคะไม่ใช่ทางนี้เจ็บ ขูด <laughs> เวลาขูดนะคะลงน้ำหนักลงน้ำหนักนี้นะคะ
ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์ด้วยนะคะลองดู
ด้วยแล้วก็ขูดยาวๆเวลาขูดนะคะ
ช้อนนี่ลำบาก
ขูดไปใจเย็นๆในการขูดไม่งั้นก็เวลาขูดเนี่ยเพื่อที่จะให้คนไข้สบายใจร้องเพลงให้คนไข้ฟังก็ได้นะคะเป็นการบำบัดนะคะ นี่ค่ะขูดไปนะคะ
การลากยาวๆนี่จะช่วยถอนพิษที่อยู่ระดับตื้นๆนะคะแต่ถ้าเราไปเจอตรงไหนสะดุดว่าเป็นพังผืดเราอาจจะลากสั้นๆอันนั้นก็
เพชรสั้นๆ
ถอนพิษระดับลึกอีกทีนึงนะคะ
สั้น
เพราะอย่างโดยเฉพาะบางท่านอย่างเช่นมีไหล่ติดเราจะเจอพังผืดแถวๆสะบักเงี้ยนะคะ หรือบางคน เจ็บปวดล้าแล้วนะคะอย่าง มันจะแปลผลได้2ลักษณะค่ะคือลักษณะสีที่เกิดขึ้นแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยจะบอกระดับของพิษว่าสะสมมากน้อยแค่ไหนแล้วพิษนั้นแปลผลได้ตามอะไรหนึ่งตามเส้นลมปราณอย่างช่วงบ่าตรงนี้เป็นเส้นลมปราณของลำไส้ใหญ่นะคะอันนี้ก็หมายถึงว่ามีพิษสะสมที่ลำไส้ใหญ่แต่ระดับของพิษขนาดไหนคะอันนี้สีที่บอกเราบอกถึงระดับสีก่อนถ้า สีชมพูอ่อนแปลว่าพิษ ดีนะคะสีชมพูอ่อนเรื่อยๆแปลว่าดี
แปลว่าร่างกายเลือดไหลเวียนดีไม่มีพิษสะสมนะคะ
ค่ะ อันนั้นระดับหนึ่งแล้วระดับสองสีอะไรคะ
ค่ะ ออกจะสีแดงนะคะมีสีแดงนะคะก็มีเริ่มมีพิษสะสม
สีแดง มี เริ่มมีพิษสะสมเล็กน้อย แล้วถ้าแดงเข้มอันนี้ระดับ
3แล้วค่ะ
อันนี้อยู่ระดับ3นะคะ
ค่ะ
ก็พิษสะสมมากแล้วถ้าแดงเข้มจนม่วงพิษสะสมเยอะมากนะคะ
ถ้าเกิดว่าทางการแพทย์ทางเลือกนี่เขาเรียกว่าเป็นอะไรคะพี่
เยอะมาก ค่ะ ไม่เคยมีระบุนะคะแต่บอกพิษสะสมมาก
อ๋อพิษสะสมมากใช่ไหมทราบว่าทำอาชีพอะไรอะคะ
IT ครับ Database ระบบฐานข้อมูล บริหารระบบฐานข้อมูล
ระบบคอมพิวเตอร์หรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ ก็ทำ คุณก้องบอกทำงานเกี่ยวกับ ฐานข้อมูลเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เยอะเราเจอหลายรายแล้วค่ะว่าทำงานเกี่ยวข้องกับเครื่องอิเล็กทรอนิกส์เครื่องไฟฟ้าเนี่ยก็ได้รับความร้อนจากเครื่องไฟฟ้านั้นด้วยนะคะอันนั้นก็คือความร้อนที่ทำให้เกิดพิษในร่างกายอันนี้เป็น อันหนึ่งที่เป็นสาเหตุของการ เกิดภาวะร้อน แล้วถ้าเราได้รับความร้อนเยอะแล้วถ่ายเทความร้อนออกไม่ดีพิษก็สะสมอยู่นะคะอย่างที่แสดงให้เห็นนั้นพวกเรามีวิธีป้องกันคือรับพิษมาแล้วก็ต้องถ่ายพิษออกก็ไปดีท็อกซ์ไปกัวชาในกลุ่มนี้นะคะหรือทานอาหารสมุนไพรฤทธิ์เย็นดื่มน้ำสมุนไพรฤทธิ์เย็นเข้ามาช่วยแต่ถ้าท่านดื่มอยู่ที่บ้านท่านอากาศเย็นอยู่แล้วเอาสมุนไพรฤทธิ์เย็นหรือคลอโรฟิลมาผสมน้ำอุ่นแล้วดื่มอันนี้ก็ถือว่าได้ช่วยระบายพิษร้อนนะคะ อย่างกลุ่มออฟฟิศซินโดรมนี่เป็นกันเยอะบางคนถึงกับไหล่ติดนะคะหรือพนักงานบัญชีพวกที่นั่งนับแบงค์เหมือนกัน เป็นอะไรก็ไม่รู้วันหนึ่งเดินไม่ได้ไปดูปรากฏว่าหลังแข็งนะคะอันนี้ค่ะก็คือสะสมพิษร้อนเข้าร่างกายไว้เรื่อยๆบ่อยๆจนไม่รู้ตัวแล้วก็ในขณะเดียวกัน